สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ มื้อนี้คำล่องพาพี่พาน้องมาล่องเบิ่งข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกำลังออกฮวงพี่น้องครับนี่ พิษณุโลก 4 พี่น้อง สายพันธุ์ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องปุ๋ยสูตรรับรวงพี่น้องครับ หลังจากเทื่อก่อนโน้นผมเว้าเรื่องปุ๋ยสูตรแตกกอนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสูตรรับรวงนะพี่น้อง ของอ้ายเอส คำล่องเองครับ ใส่มาก็รู้สึกว่าจะได้ผลดีพี่น้อง ถือว่าผ่านนะพี่น้องครับนี่ ฮวงข้าวสิมานี่ครับ ประมาณคืบนะครับ ตอนนี้ต้องออกเต็มทุ่งนะครับ สำหรับสูตรของอ้ายเอส คำล่องนะครับ ที่ผมใส่อยู่ประจำพี่น้องครับ ก็คือผมจะเอาสูตร 15 15 ถุงหนึ่งพี่น้องครับ แล้วจะผสมยูเรียเคิ่งถุง หรือ 25 กิโลครับ แล้วก็ผสมกับปุ๋ย 0060 พี่น้อง ปุ๋ยระเบิดหัวนั่นแหละครับ 0060 อีก 25 กิโลครับ เอาผสมกันนะครับ ยามใส่ก็ใส่อยู่ประมาณ 15 ถึง 20 กิโลต่อไร่ครับ ผมใส่อยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือสูตรผมใส่ประจำนะพี่น้องเด้อ แล้วมีอีกสูตรหนึ่งครับ ผมจะใส่อยู่สองสูตร สูตรหนึ่งคือเอายูเรียเลยครับ ยูเรียผสมกับ 0060 ครับ 4600 นั่นแหละพี่น้อง ผสมกับ 0060 ครับ ปุ๋ยระเบิดหัวนั่นแหละครับ ผสมกันเลยพี่น้องครับ ก็ใส่ในปริมาณที่เท่ากันพี่น้อง 15 ถึง 20 กิโลต่อไร่คือกันครับ 10 ถึง 20 อยู่ประมาณนี้พี่น้องครับ แล้วแต่จังหวะ เบิ่งข้าวนำนะครับ ถือว่าผ่านนะพี่น้องนี่ โอ้ เบิ่งฮวงข้าวนะครับ ผมถือว่าสูตรที่ผมใส่มานี่ผ่านอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ผมใส่ 15 ผสมกับ 0060 25 โล แล้วก็ยูเรีย 25 โลนะครับ 15 15 15 สูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอ 50 โล ผสมกับยูเรีย 4600 นะครับเนาะ ฮวงข้าวพี่น้อง ผสมกับยูเรีย 25 โล แล้วผสมกับปุ๋ยระเบิดหัวอีก 25 โลครับ ข้าวออกฮวงมาก็สิประมาณนี้พี่น้องครับ ตอนนี้ถือว่าผ่านพี่น้อง โอ้ ฮวงใหญ่ดีนะครับ เป็นหยังต้องใส่ 0060 นำ มันระเบิดหัวเลยพี่น้อง ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหน่วยเนาะ เพิ่นเอิ้นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหน่วยปุ๋ยหมากนะครับ เอามารับรวงพี่น้องครับ เอาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง ผู้ใดมีสูตรดีๆก็มาแชร์ได้พี่น้องเด้อ สำหรับอ้ายเอส คำล่องก็ใส่อยู่สองสูตรครับ สูตร 15 15 15 ผสมกับ 0060 25 โล แล้วก็ยูเรีย 25 โล อีกสูตรหนึ่งก็คือยูเรียผสมกับ 0060 เลยพี่น้องครับ อัตรา 1 ต่อ 1 ก็คือคันยูเรีย 50 โลกับ 0060 50 โลส่ำกัน ใส่นะครับ เบิ่งที่ข้าวพี่น้องครับ คันมันบ่แตกกอก็ใส่ 15 ดีกว่าผมว่า แต่ถ้าข้าวแตกกอดีก็เอายูเรียกับ 0060 ผมว่าน่าก็ดีขึ้นครับนะครับ เอา ประมาณนี้พี่น้องครับ ผู้ใดมีสูตรปุ๋ยดีๆ ก็มาแชร์กันพี่น้อง ครับ ต้นเดือนธันวาก็น่าสิเกี่ยวได้ครับ เอา คลิปนี้ไว้ที่นี่ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ไปพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม